ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มี แม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวาง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางจินดาตุ้มหุ่นแย้ม ประธานกลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้าบ้านบ่อโพค่ะ วันนี้นะคะจะพาสมาชิก ผู้กู้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้งห้ามาแนะนำตัวค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัชราพร พินสุวรรณ เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ผู้หญิงก็มีสองมือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธิดารัตน์สุภาพรมเป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนภา วิวงศ์ค่ะ
และฉันก็มีหัวใจ
สวัสดีจ้าน้องเล็กจ้ะ
ที่เข้มแข็งพอ
วาสนาสมสกุลจ้ะ
จะต่อ
ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้าและผลิตก้อนเพื่อจำหน่ายตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับสอง หมู่ที่ หก บ้านบ่อโพ ตำบลสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย สถานที่ของกลุ่มมีการจัดการเป็นสัดส่วนสะอาดและเรียบร้อย ด้านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
หลังจากเราได้รับเงินกู้สตรีรอบแรกนะคะ สองแสนบาทมานั้น อันดับแรกเลยเราก็จะซื้อวัตถุดิบ มาเพื่อผลิตก้อนเห็ด แล้วก็หลังจากเราผลิตก้อนเห็ดแล้วเราก็จำหน่ายแล้วก็เปิดดอก จำหน่ายดอกจำหน่ายก้อน แล้วก็นำกำไรมาเพื่อเอ่อสร้างโรงเรือนเพื่อขยายโรงเรือนให้มีก้อนเยอะๆ และเราจะมีผลกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ
ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่ม
สำหรับสมาชิกทุกคนก็มีรายได้ ปัจจุบันนี้ก็ผู้ที่มาทำงานก็จะวันละสามร้อยบาท หนึ่งปีเราจะทำงานประมาณ เก้าเดือน หรือถัวเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละยี่สิบวัน บางเดือนเราก็พักช่วงทำนาเราก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าสมาชิกของเราทุกคนที่ปฏิบัติในกลุ่มฟาร์มเห็ดนี้จะเป็นอาชีพหลัก จะทำนาเป็นอาชีพรอง และก็ผ่านเกณฑ์จปทไม่ว่าจะเรื่องรายได้หรือ เรื่องอื่นๆของสมาชิกก็เรียบร้อย และก็ร่วมกิจกรรมในชุมชน เราก็จะมีชุมชนของ โรงเรียนวัด สมาชิกก็ออกร่วมกิจกรรม และก็มีการนำผลิตภัณฑ์ของเราไปให้กับ ทางโรงเรียนและทาง วัดเพื่อที่จะพัฒนาอาหาร
ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์
การพัฒนาสินค้า ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งเราผลิต สดๆ โดยที่ไม่มีส่วนผสมของการเป็นอันตรายหรือ ส่วนผสมใดๆที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยเราจะใช้เห็ดสดเป็นตัวหลัก ไม่ใส่ผงชูรส ทำให้ผู้ที่ ทานเจสามารถที่จะทานได้นะคะ มีสอง มีทั้ง แหนมเห็ดและก็ข้าวเกรียบ สำหรับตัวชิ้นต่อไปที่เรากำลังต่อยอดผลิตภัณฑ์ก็คือไส้อั่ว ซึ่งทั้งสามชนิดนี้เราได้ขึ้นโอท็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็เรากำลังดำเนินการในการขอมาตรฐานอย.ซึ่งประมาณเดือนเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะ ที่เขาจะทำการตรวจ วัดผลของห้อง
ด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด
สำหรับแผนการตลาดของเรานั้นนะคะ ขณะนี้เราก็ที่ผ่านมาเราก็จำหน่ายอยู่ ในชุมชน นอกชุมชน นอกชุมชนก็จะเป็น ที่หน้าการอำเภอละหานทรายจะเป็นตลาดประชารัฐของทุกวันพุธนะคะ และสมาชิกก็มีการเรียนรู้พัฒนาในช่องการตลาด ตลาดของเราก็ มี Facebook มีออนไลน์ แล้วก็ มีกำลังจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม ตอนนี้กำลังส่งพนักงานสมาชิกสองคนไปอบรมออนไลน์ที่มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จำหน่ายตามโครงการของการส่งเสริมของตลาดของส่วนราชการ และก็กองทุนของพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดค่ะ
ด้านการพัฒนาสมาชิกกลุ่มอาชีพ
สำหรับการพัฒนากลุ่มอาชีพนะคะ เราก็นำหลัก เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยที่ว่าซึ่งเรานั้นผลิตเห็ดตั้งแต่ต้นน้ำอันดับแรกเลยเราก็ผลิตก้อนแล้วก็จำหน่ายดอก แล้วก็ต่อยอดด้วยการแปรรูป เราก็มีการแลกเปลี่ยนให้สมาชิกปลูกผักสวนครัว แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันรับประทานโดยที่ไม่ต้อง ซื้อผักในชุมชนของเรา สามารถ แลกเปลี่ยนและมีอาหาร สดๆแลกเปลี่ยนของกันและกัน การพัฒนา ศักยภาพสมาชิกของกลุ่มนะคะ สามารถสมาชิกทุกคนในจำนวน แปดรายที่ทำงานปกตินั้น ทุกคนสามารถแปรรูปได้ทุกคนและถ่ายทอดความรู้เป็นวิทยากรแทนประธานได้ทั้งหมดทั้งแปดคน แลกเปลี่ยนกับกลุ่มอาชีพอื่น ซึ่ง ทางกลุ่มของเราในมีความโชคดีที่เราได้อาจารย์เจนจิรา สาขาแผนกพยาบาลเข้ามา รู้จักกับกลุ่มของเราและท่านก็ได้นำความรู้ และนำการตลาดมาแนะนำให้กับเรา และก็สอง กลุ่มกศน.เป็นเครือข่ายกับกลุ่มของเรา เราก็ได้เผยแพร่อาชีพให้กับกลุ่มโคกหนองนา และก็ สตรีพัฒนาสตรีทุกคนที่อำเภอละหานทราย ซึ่งเราก็ได้ถ่ายทอดวิชาชีพทำแหนมเห็ดข้าวเกรียบเห็ด
ด้านการบริหารจัดการหนี้ของกลุ่ม
กลุ่มของเราไม่มีหนี้ค้างชำระ หนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่หนี้แสนเจ็ดที่กู้มารุ่นหลัง ยังไม่ถึงกำหนดชำระ เราจะชำระเดือนสิงหาคม พศสองห้าหกเจ็ดนี้ค่ะ
เทคนิควิธีการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ
สำหรับการจัดสรรผลประโยชน์ของกลุ่มนะคะเราก็มีการออมแล้วก็มีการ คุยกันในกลุ่มว่า ซึ่งที่ผ่านมานั้นเราเพิ่งจะออมได้หนึ่งปี และเราคุยกันในกลุ่ม เราจะออมจนครบสามปีแล้วเราถึงจะมีการปันผลประโยชน์ สำหรับการต่อยอดของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราก็ ที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์สองตัวก็มีไอเดียว่าเราจะต้องต่อยอดและเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก แต่ตอนนี้เราก็คิดเพิ่มซึ่งเป็นผลผลิตของปีนี้ก็คือไส้อั่วเห็ด สมาชิกในกลุ่ม ก็สามารถที่จะเป็นวิทยากรได้ทุกคน สำหรับตัวดิฉันเองที่เป็นวิทยากรมานั้นมีโครงการ การทำแหนมเห็ดให้กับสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีระดับจังหวัด โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของอำเภอละหานทราย เห็ดแก้จนของคนละหานทราย อบรมอาชีพให้กับนักศึกษา กศน.นั้นเป็นระยะเวลาห้าปีผ่านมาแล้ว และมีการ ขจัดความยากจนการสร้างสัมมาชีพของชุมชน สุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม โอท็อป ทั้งสามชนิดนะคะ และอนาคตในไอเดียก็คิดว่าจะมีสินค้าเพิ่มอีกหนึ่งตัวซึ่งอุบไว้ก่อนนะคะ